ตอนนี้อยู่ที่บขสนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับ ไปกรุงเทพนะคะ โอ้อากาศหนาวมากเลย เสื้อตอนนี้สามชั้นแล้วยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ อุณหภูมิเมื่อกี้นี้ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลดลงอีกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องต้องดูว่าอุณหภูมิลดลงอีกเท่าไหร่นะคะ ก็เดินทางก็รอรถนะคะ เดินทางเวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า ก็ประมาณเดินทางประมาณสองทุ่ม สองทุ่มก็ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงเช้านะคะ เพราะพี่อุ๊น่าจะลง พี่อุ๊น่าจะลงรังสิตนะคะ เอ่อ พี่อุ๊ก็ลุยนะคะ เป็น ช่องอุ๊ต๊ะพาลุยนะคะ อุ๊ต๊ะพาลุยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะคะ ก็จะพาลุยไปเที่ยว ไป ชิม ไปช็อป แล้วก็ เอ่อ ไป เอ่อ หารายได้ ทำมาหากินในทางที่ สุจริตนะคะ อ่า การทำงานที่สุจริตอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างยั่งยืนนะคะ เราก็จะพยายามที่จะ ทำรายได้ รายได้อาจจะต้องมีสองทางสมัยนี้นะคะ คือไม่น่า ไม่น่าจะสมัยนี้หรือสมัยไหนอะ จะมีรายได้มากกว่า หนึ่งทางนะคะ จะมีรายได้เป็นส่วนใหญ่จะสองทาง สองทางไหวไหม ถ้าไหวก็ทำสองทางนะคะ แต่ถ้าเรามีศักยภาพที่จะทำได้มากกว่านั้นก็ทำ แล้วเราสามารถที่จะดูแล เอ่อ คนนะคะ บุคลากรเนี่ยให้สามารถดำเนินงานแทนเราได้นะคะ อย่างเช่น อุตะเนี่ยก็ สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้โดยมี น้องๆช่วยกันทำงานนะคะ พี่อุตะก็เดินทางไปนะคะ ไปดูตามที่ต่างๆ แต่ถ้าเกิด เอ่อ พี่อุตะอาจจะแบบสนุกสนานกับการ เอ่อ ทำ เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรอะ ค้าขายในกลุ่ม กลุ่มของ เพื่อนๆนะคะ เขาก็จะมีที่ให้นะคะ เสียแค่วันละ สามสิบ บาท พี่อุตะก็ว่าจะไปทำเป็น เอ่อ นมหมีปั่นนะคะ บายพี่อุ เพราะอุปกรณ์เรามีครบแล้ว แต่ว่า ไม่มีแรงปั่น ไม่มีแรงปั่น ต้องจ้างน้อง น้องๆมาปั่นให้แทน ปั่นนมนะคะ ปั่นนมหมีนะคะ นมหมีปั่นนะคะ นมหมีปั่นเพื่อสุขภาพจะใช้นมกระป๋องอย่างดีนะคะ กระป๋องหนึ่งเดี๋ยวนี้น่าจะถึง สิบห้า บาทแล้วมั้งคะ เพราะว่าแก้วหนึ่งก็ขาย ที่ร้านพี่อุ๊เนี่ยขาย สามสิบห้า บาท แต่บางที่ก็ขาย สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทนะคะ เพราะว่านมหมีแท้เนี่ยมันจะแพงมากอยู่แล้วนะคะ เราจะใช้นมหมีแท้กระป๋องสั้นๆ ที่ตอนเด็กๆอ่ะเราเราทานกันนะคะ แล้วถ้าพี่อุ๊ได้ไปทำมาหากินทางค้าขายอันนั้นน่ะนะคะ มันก็เป็นรายได้เสริมขึ้นมาอีก แต่ว่าเราก็เอ่อยังไม่พร้อมสำหรับปีนี้ ก็รุ่นพี่ชวนก็เป็นปีหน้า ปีหน้าก็จะไปสมัครแล้วก็เขาเฉพาะเอ่อกลุ่มกลุ่มนิสิตเก่าเกษตรขายกันนะคะ แล้วก็เอ่อคนต่างๆก็มาซื้อจะจัดแค่เดือนละครั้งตอนสิ้นสิ้นเดือนนะคะ ตอนรู้สึกจะเป็นอาทิตย์ปลายเดือนหรืออะไรนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญจร ถ้าสัญจรก็จะไปขายตามที่จังหวัดต่างๆนะคะ ก็จะมีเอ่อเอ่อนิสิตเก่าเกษตรจากทั่วนะคะ ทั้งจากจังหวัดที่เราไปสัญจรเนี่ยมาร่วมขายด้วยนะคะ ตอนนี้เขา pre-order กันน่าดูเลยนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยนะคะ น่าจะเอ่อไม่ทราบว่าออเดอร์แล้วให้ลองไปทานฟรีนั่นพี่อุตะยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าได้แต่เจอรุ่นพี่ที่เป็นรองประธานตลาดนัดเนี่ยมามาชักชวนตอนไปงานสโมสร ก็เลยเอ๊ะพี่อุตะก็มีคืออุปกรณ์มีครบหมดเลย แต่ว่าเราไม่มีกำลังที่จะทำนะคะ แล้วว่าอาจจะชวนน้องสักคนหนึ่งเนี่ยน้องผู้ชายด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องแข็งแรงแล้วก็ปั่นปั่นนมหมีนะคะนมหมีปั่นก็จะปั่นอร่อยมากนะคะ มันจะเหมือนคล้ายคล้ายๆไอศครีม แต่ไม่ใช่เป็นไอศครีมนะคะ แต่เนื้อละเอียดคล้ายไอศครีมเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่เอาบุกก็ได้นะคะ บุกแต่พี่อ้วนไม่แนะนำบุกเลย เพราะว่าบุกเนี่ยมันจะเหนียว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 เวลาเราทานไปเขาบอกว่ามีบางคนเนี่ยไปผ่าท้องมีแต่เม็ดบุกหมดเลยทั้งท้องเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ย่อย มันกินแล้วก็ลื่นยิ่งใช้หลอดใหญ่ๆมันลื่นปื๊ดลงคอไปเลยลงกระเพาะไปเลยนะคะ แต่ของพี่อุ๊เนี่ยไปซื้อของของไต้หวันซึ่งมันแพง คือเม็ดมันเม็ดมันเล็ก เวลาเรากินเนี่ยรสอะไรก็ตามมันจะแตกที่ปากเลยแป๊กเนี่ยมันจะแพงไม่มีใครไม่ไม่มีใครเอามาขายเท่าไหร่นะคะ พอพี่พี่อุตาเอามาขายเนี่ยแล้วราคาสามสิบห้าเนี่ยเรียกว่าถูกมากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะคะไอ้เม็ดเม็ดที่มันแตกในปากอะนะคะ มันจะออกมาเป็นรสชาติเลย แต่ว่าที่เขาเอามาขายกันมันจะเป็นเหนียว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 เนี่ยเราบางทีเราเคี้ยวไม่ไม่ละเอียดอะมันก็ลงไปทั้งเม็ดเลยนะคะ ทั้งเม็ดเลย พอเข้าไปแล้วเนี่ย เอ่อ เขาก็บอกว่ามันปวดท้องมากเลย ไม่รู้เป็นไรนะคะ ปวดท้อง พอไปหาคุณหมอ คุณหมอเนี่ยผ่าท้องน่ะ ในท้องทั้งหมดเลย เป็นเม็ดบุกนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่า ว่า เอ่อ ปวดท้องเนี่ย เพราะเม็ดบุกที่เขาชอบกินทุกวัน ทุกวัน มันสะสมอยู่ในท้องนะคะ เอ่อ น่ะ พี่อุ๊ก็จะไป เอ่อ ถ้าได้ไปขายอ่ะ จะทำให้ ให้ ให้ดูนะคะ เผื่อคนที่สนใจจะประกอบอาชีพ ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ สูตรต่างๆ พี่อุ๊สามารถบอกได้นะคะ ทำสูตรขึ้นมา แล้วก็เราก็ปั่น แล้วแต่เรามีสูตรเยอะมาก แต่เราก็ดูว่า เอ่อ เขาชอบทานแบบไหนนะคะ ชอบ ชอบทานแบบไหน เราก็เอาแบบนั้นมาเยอะๆหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีมีเยอะนะคะ
ประกาศนะคะท่านผู้โดยสารเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะคะ
เอ่อตอนนี้ ตอนนี้
ของบริษัทขนส่งเก้าเก้าค่ะ
ตอนนี้ขนส่งเก้าเก้าเรียกแล้วค่ะพี่อุ๊ว่าต้องไปแล้วพี่อุ๊อะอุดหนุนรัฐบาลนะคะจะไม่ไป
ในเที่ยวเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ รถเข้าเทียบชานชาลาหมายเลขสามนะคะ
จะไม่ไปทุ
ท่านผู้โดยสารขึ้นรถได้เลยค่ะเบอร์รถหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ
เอ่ออื่นๆเลยจะไปเฉพาะ
ท่านผู้โดยสารเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะรถบริษัทขนส่งเก้าเก้านะคะ
บขส นะคะเก้าเก้าเก้า แต่ตอนนี้ถ้าเป็นของราชบุรีพี่อุ๊ชอบมากเลยระยะสั้น
ในเที่ยวเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
จะเป็น
เบอร์รถหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ
จะเป็นรถ ไมโครบัสนะคะ นั่งไม่ ไม่ ไม่เยอะ แป๊บเดียวเต็ม แล้วก็ขับเร็ว ขับ ขับแบบอะไร ไม่ใช่ว่าเร็วมากอะ มันก็ มันมั่นคงกว่ารถสูงๆอะนะคะ มันก็มั่นคง เวลา เวลาพี่อุ๊กลับราชบุรีส่วนใหญ่ก็จะ เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ขับรถไป แล้วก็ไม่เหมารถไปนะคะ ก็นั่งแท็กซี่มาลงที่สายใต้นะคะ แล้วก็นั่งไมโครบัสไป ไมโครบัสก็แค่ ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ บาทนะคะ คนละ เก้าสิบ บาทนะคะ วิ่งก็ เอ่อ จากกรุงเทพราชบุรีก็ชั่วโมงนิดๆนะคะ ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว ก็คนก็นิยมไปเที่ยวนะคะ ราชบุรี แต่เขาก็นิยมนั่งรถไฟไปนะคะ ดูบรรยากาศไป แล้วก็ เอ่อ เมือง เมือง ราชบุรีเป็นเมืองอาร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากดูศิลปะนะคะ ก็ไปดูได้ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่อุตะนะคะ เป็นบ้านเกิดของพี่อุตะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แต่ เอ่อ เรามาศึกษาที่กรุงเทพตอนอายุประมาณวัยรุ่นนะคะ สิบเจ็ด อย่างเงี้ย ก็แล้วอยู่ตลอดมาจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ เอ่อ ชายขอบกรุงเทพนะคะ เพราะว่าข้ามคลองมาก็ ก็เป็นนนทบุรีไปอีกฟากหนึ่งหลักสี่ก็คือกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นจะเป็นเขตติดต่อกันนะคะ เป็นมันก็เหมือนกับเราก็ใช้ได้ใช้ เอ่อ ขนส่งมวลชนของกรุงเทพไปด้วยนะคะ เราก็เลยมีโอกาสที่ดี เพราะว่าอยู่ใกล้กับกรุงเทพ ก็เลยคิดว่าอยู่กรุงเทพอ่ะ ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่านี้ คือที่อยู่พักอาศัยอะไรจะแพงนะคะ แต่ชานเมืองมันจะ จะถูกลงหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่อุ๊ต๊ะกลับ กลับกรุงเทพก่อนนะคะ เดี๋ยวตกรถรถเรียกแล้วให้เอาของขึ้นรถนะคะอ่าแล้วอย่าลืมฝากช่อง อุ๊ต๊ะ พาลุยนะคะ เราจะลุยทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราจะลุยกันนะคะ ดูว่าพี่อุ๊จะพาไปลุยอะไรกันบ้างที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย